สวัสดีค่ะ วันนี้ปุณก็จะแนะนำเป็น ผ้าไหมนะคะ ซึ่งเป็นงาน ยกดอกลูกแก้วหน้านางชายครุยค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็ ชื่อลายว่าลายกระต่ายไม้จันนะคะ ก็เป็นเนี่ยค่ะเป็นรูปกระต่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นงานดีไซน์มัดลายของ ช่างนะคะ ช่างทอผ้าไหมแล้วก็ชักมัดลายผ้าไหมโดยตรงค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เรามีให้ทั้ง หน้านางและชายครุยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเป็นงานที่เนื้อดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็งานประณีตมากๆ แล้วก็ลายนี้ก็เป็นลายที่ออกแบบดีไซน์สวยๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะจับจองเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้เราอบอาบน้ำยาให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เป็นผ้าพร้อมใช้งานนะคะ ขนาด1 คูณ 2 เมตรนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจจับจองเข้ามาได้ค่ะสำหรับผืนนี้ 4,290 บาทนะคะ เราจะส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดที่สนใจก็จับจองเข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ